มันคิดบวชมันไม่คิดเป็นโจร ดีแค่ไหนแล้วมันบวชให้อะนะ
กลัวมันหิวข้าว
ไม่ต้องกลัวหรอกมันบวชเป็นเณรนี่มันไม่ได้เข่งมันพระ
กางเกงในเขาก็ไม่ให้ใส่แล้วไอโอมันติดกางเกงในโอ้ยเนาะ ไอโอมันติดกางเกงในมันต้องใส่กางเกงในผ้ายืดๆของมันห่อไข่ไว้
จะไปบวชจะไปบวชชีตามลูก งั้นดีแค่ไหน
แต่ยอดว่าเป็นผู้ชายมันคิดถึงมันจะคิดถึงเราไหมถ้าเป็นแต่ยอดอะเป็นเด็กผู้ชาย ป่านนี้มันจะสนุกหรือมันร้องไห้
ไม่ ดูจากไอโอแล้วอ่ะมันสนุกเพราะมันมีเพื่อนบวชใช่ไหมล่ะ
มันไม่เขาห้ามเอาโทรศัพท์ไปอะดิ
ก็นั่นแหละมันยังมีเพื่อนอยู่นี่ มันก็อยู่ของมันก็ร้องแก๊กๆได้มันมีเพื่อน
ที่อ่านไปโรงเรียนไปครึ่งวันมันก็โทรแล้วมารับหน่อย
มันบวชนานเท่าไหร่
ไปครึ่งวันโทรแล้วมารับหน่อย ยังบอกว่า มันจะไปพาหลวงพี่เต้นออสออสหรือเปล่าไม่รู้
ฮัลโหล bro
ใช่เหรอเด็กมันคิดแบบนั้นเหรอ
ไอเฮียเอ้ยฮัลโหลกับไอเฮีย ไอสัตว์อย่าให้กูรู้นะมึงเป็นใครไอสัตว์ได้แม่งฮัลโหลแล้วหนีกูเนี่ย
ถ้าไปถึงร้านไหนแล้ว ทำไปซื้อเหล้าแต่เอาตังค์ไปไม่ครบหรือไปทำตังค์หล่นหายก็ไม่รู้ วิ่งกลับมาเอาตังค์อีก ไปถึงร้านแล้ว สมองเสมอมันเลย แก่แล้ว ไปถึงร้านแล้ว
เฮียกูเห็นแล้วไอสัตว์
สงสัยหิว
เฮียเบี่ยงเบี่ยงซ้ายตามกูมากูเลี้ยวหนีดีกว่า
หิวเหล้าจนไม่คิดถึงลูกเลยมั้ง
ผมเองอะพี่
ไอ้ฟิล์ม
ไม่อยากอยู่ใกล้เจ๊ ตอนแรกผมก็จะไปซ้ายแหละเห็นเขาเบี่ยงมาผมก็หนี
อ่ะ
ก็บอกว่านี่ผม
ฟิล์มแม่งชอบ นั่นมันไอ้ฟิล์ม
ยืนอยู่กับพี่เนี่ย โอเค
โอเค แม่งเล่นทองแล้ว ไป เล่นไก่เต่ามาสองตา ไอ้ตอนแรกบอกเต๋ารอแต่ยอดก่อน ไอ้เต่าใจร้อนไอ้เต่าไปเล่นอะไรแล้วไม่รู้น่ะ มันเข้าไปแค่สองคนเองมั้ง
ไม่ได้
โอ้ย กูได้แฟนอีกแล้วไอ้แม่เย็ด คนมีตั้งเยอะตั้งแยะมึงมาทิ้งให้กูทำไมเนี่ย เหรอเรายิงได้เลยนี่หว่า
ยิงไปดิอยู่ในวงอยู่ตอนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ขึ้นหลังคาตรงนี้เนี่ย โอ้ยแต่เมื่อกี้เนี้ยเพื่อนเบอร์สี่แม่งปาไฟใส่หนูเพื่อนจะชุบอยู่แล้วเต๋า เพิ่งเกิดอ่ะวิ่งออกไปชุบหนูนอกวง ผมบอกให้ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยมันยังยอมทิ้งหนูไม่หานี่
I got supplies.
เพื่อนแม่งเล่นปัญญาอ่อนมาก
อย่าไปว่าเขาเลยเจ๊ก็ไม่ต่างจากเขาหรอกนะ
หาอะไรถึงไงกูก็ไม่เคยแบบเพื่อนน็อกอยู่แล้วไปปาไฟใส่นะ ลงแรงนะเฮ้ย
เฮ้ย อืมปลาใส่เจ๊ตอนน็อกไอ้
ลำบากเพื่อนต้องไปชุบอีก
ปลาไฟใส่เจ๊ตอนอยู่นอกวงอ่ะ
เออน็อกก็เด
ผสม
ก็เลยพากันรายงานมันกันหมดเลยทุกคนเลย
ไปดิฝ่า
เอ้าได้แฟร์อีกแล้ว
ก็ยิงไปซิ จะบ่นเลยนักหนาเนี่ย ชักหงุดหงิดแล้วพี่ผมชักหงุดหงิดแล้วตั้งแต่เมื่อกี้นี่แหละ ไม่ใช่แค้นตั้งแต่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี่แหละไอ้สัตว์บอกไอ้เหี้ยกูหมอบล่างเนินยังโดนกูเนี่ยไอ้สัตว์กระสุนโคตรเนี่ย
โอ้ย
I got supplies.
ไม่รู้ผมถืออาร์คแล้วไม่ได้จับนาน พี่เอาไหมล่ะ โอเครับแซบ
มีเกาะสามอยู่ที่นี่ มีแต่เกาะ
รอกล่องต่อไปอะถ้าอยากได้
มึงมามึงมาอีกแพ้เนี่ยมึงมา
อืม ไอ้เหี้ยแล้วสะกิดนิดเดียวไอ้เหี้ยติดง่ายด้วย สัตว์ผ่านไฟเก่าไอ้เวร
ทำไมเดี๋ยวนี้แฟร์มันควันหายช้าจัง
ไอ้เหี้ยสะกิดเม็ดเดียวไอ้เหี้ยตามฆ่ากูยังไปเหี้ยไปฆ่าพ่อมันนะ ไอ้สัตว์แค้นเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะไอ้เหี้ยสะกิดเม็ดเดียว
อืมกลัวคนมา
โอ้ถ้ามันมามันไม่สนเรื่องควัน
แม่ง
มันมองหาเจ๊ตั้งแต่เจ๊ยิงขึ้นแล้ว ต่อให้มีควันแล้วไม่มีควันมันก็ตามมาถูกอยู่ดีเพราะมันตามแสง รู้จักแมงเม่าเปล่า
บินเข้ากองไฟ
อืม เอาเลยพี่ ไม่เคยถูกโฉลกกับผมเท่าไหร่ก็จะ
ไม่ไม่ คืน โอเคหมดแล้ว ครบอาวุธครบ
ยัง เขียนวิ่งไป
มี8 บาทมาเอา
เห็นสภาพเราอยู่ห่างๆตามกี้นี่มั้ง
หยิบมา
เออ เออก็เห็นพี่ยิงสนุกดีอะก็อยากแจมสักนัดหนึ่ง ใครจะไปรู้ว่าไอ้เหี้ยนั่นเสือกสะกิดเม็ดเดียวแม่งเสือกตามมายันบ้านเนี่ย
เอา
ไอ้เหี้ยแค้นเหี้ยอะไรขนาดนั้นวะไอ้สัตว์ยิ่งกว่าไอ้เหี้ยไอ้ตัวบีบแตรอีกอะ ไอ้เหี้ยไอ้นั่นมันแค่บีบแตรใส่แม่งก็ขี่รถชาร์จเลย ไอ้เหี้ยนี่แค่สะกิดโดนเม็ดเดียวแม่งตามจองล้างจองผลาญกูยังกับไปฆ่าพ่อมัน
มาคงมาเฮ้ยอะไรอีกอะ อะไรหายอีกอะ เฮ้ยคน
Watch out!
โอ้ล้านว่ะ โอ้ล้าดอะเบื่อจริงเลยอะมันแก่ล้าดอะโอ้โห
ก็ไอพี่เอา พี่ พี่เอาที่ฟังผมนะ
คนแก่แย่งบอดอะ
ไอพี่ฟังผมนะ คราวหลังไม่ว่าคนหรือบอทถ้าเขายิงอยู่ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยปล่อยให้เขาโดนยิงตายไปนั่นแหละ
<laughs> คุย ไอ้คุย <laughs>
ไอ้บอกลาดบอกลาดอยู่นั่นคราวหลังปล่อยทิ้งเลย ถ้าไม่ขึ้นกล่องก็อย่าช่วย
เนี่ยคราวที่แล้ว ไอ้ห่าปีมันพาหนูมาตายตรงเนี้ย
ปล่อยทิ้งเลย
โดนลุม
เจ๊ตายเถอะเจ๊ตายเจ๊ตายของเจ๊เอง เจ๊ทุกคนอื่น
ไอ้ ไอ้โป้ไอ้
AR
ห่า
A AR หรือ R
เอสอามีเก็บเสียงเอสอาร์มึงเข้ากรงเลย มึงเข้ากรงเลยมึงเข้ากรงเลยกูบีบคอ
คุยกับเราแล้วก็ไป
แม่งกัดแต่ทองหนูจากบาทหนึ่งเหลือสามหลึงละ ไอ้ห่าโอแหละอยากได้เกินพอซื้อมาแล้วก็โอ๊ยภาระจริงๆ <laughs> ภาระ
ก็เลยแล้วใน
กวนประสาทเวลาเล่นเกม
แล้ว แล้วนั่นก็นั่งคุยให้ลูกรักลูกนั่นลูกนี่
อืม
Marked a location.
มาดิ
ไปหาซื้อของ หาซื้อของดีกว่า
บอท บอท
ไม่หลาบไม่จำจริงๆนะ ตายมากี่ครั้งแล้วกับบอทเจ๊
โอ้ตายสอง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  ซีซั่นเนี้ยสองครั้งละ
I got supplies.
ไม่ได้มาร์คมันมาร์กเอง
Marked a location.
โอเค ไหนชั้นสองมีประตู ป้าถ้ามันเป็นเหงื่ออย่างนี้ต้องแช่ตู้เย็นไหมทำไมมันเป็นเหงื่อ ร้อน กลัวมันบูด
ตรงไหนน็อก ทางเยอะ
นี่ไง ทำไม
I need a muzzle.
หนูไม่ได้เก็บ หนูไม่ได้เก็บมาดิ เห็นเรียกใจ
มันใช่วะเขามีระเบิดไฟอยู่นะพี่เอาไหม
Marked a location.
เขาเหมือนจะเรียกเหมือนเราขโมยไปอ่ะ
ผมพกติดตัวตลอดเวลาแหละ
ของคนรุ่นเก่า
กูว่าตายคน กูว่าเจ๊ง กูว่าเจ๊งคูณกูว่าเจ๊งคูณสอง ไม่มีโอกาสรอดเอาชีวิตกูเนี่ย อือ ไม่ไปแล้ว
กัดมันไปจริงๆอืม
ขอโทษทีแล้วกันพี่ผมไม่ใช่บ้านพักคนชรา ข้าม ไปทำไมนะ ไม่วง วงมันอยู่ฝั่งนี้ แล้วแต่พี่ ผมตัวตามน้ำอยู่แล้ว
กระสุนเขียวหนูไม่พออะ มีอยู่90นัดเอง90ใช้ไอ้ ปืนกระสุนเขียวกับไอ้ปืนยาวๆอะ ปืนยาวๆอะไรนะปืนอะไรนะ
เดี๋ยวสุด
พอ ไม่พอก็ต้องพอ200ละ
อืม
ตังค์ก็ไม่มีสักบาท ไม่รู้ตังค์หายไปไหนหมดใส่เลย
จะหายไปไหนเจ๊เป็นคนเอาให้พี่ยอดเองไม่ใช่เหรอ ตอนพี่ยอดของเงินซื้อแมคคาสิบนั่น
เฮ้ย
โอ้กลางวงเลยว่ะพี่ยอด
อืม ยอดตรงนี้ไม่ดีมั้ง เข้าบ้านบ้านเข้าบ้าน เอาจอบบนหลังคา ว่า
แจ้งอะไรวะ ไปเต็มถนนเลยเว้ย
ไม่ได้เก็บชุดซ่อมมาดิ
อืมสัตว์ล้าล้านแม่งไอ้เหี้ย
นอนแบบ
บ้านะลูกปืน
เหี้ย
เอ้าทำไมปืน
อืม
ป้าเปิดไฟหน้าบ้านไว้ดิมันกระแทะมันเข้ามา
ลูก ลูกเขียวเยอะจังวะ เจอท้ายM4บ้างไหมพี่ยอด ผมเปลี่ยนแล้วพี่ ก่อนมาเมื่อกี้เนี่ย ผมไปเจอ M4 ในบ้านพอดี
อ๋อเหม็นเหม็นมา เหม็นเนี่ย
เหมือนหนูจะเจอคนยังไงไม่รู้ มันยังไงก็ไม่รู้อะเหมือนมีคนมองเราอยู่
Marked an airdrop.
สนใจปะ สนใจปะ ตัวจริงอ่ะ
ใครพ่อ มอน
ผมเสียวมันจะมาหลังไอ้ผมว่าเสียวมันจะมาทางเนี้ย
Marked a location.
แต่มอนมันบอกว่ามันจะส่งน้ำเดือนหน้า
ทางเนี้ยเลยจะ
ซาเล้งมันมีซาเล้งคันเดียว
อือฮะอ๋อเฮียบัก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 
ไปของผม
นะโอเคผมได้เหลี่ยมแล้ว
อ๋อวันเนี้ยเขาภูเพราะพรุ่งนี้ยางเยอะ แสดงว่า มีอะไรสิถึงกลับมา กลับ ห้าหกคันใช่ไหม ไม่มีน้ำยางอีกโอ้ยตาย
ตายอะไรอ่ะ
งานมันน้อย
จำไม่ได้ มึงเอาชีวิตแลกกับสัญญาแล้ว
ไม่ก็มันไม่คุ้มค่าแรงไง
เนี่ย
Marked a location. Marked a location.
เดี๋ยวซ้ายหรือขวา
ใครชีวิตเสี่ยง
มาเห็นในตัวเราเลยยอดอย่าลืมขึ้นจากน้ำพี่เดี๋ยวก็เลยตายหรอก ยังจะรอครึ่งดิ พี่ก็มุดเกินปะ
ไอ้ปืนยาวๆเนี่ยข้างบนควรจะเป็น660หรือ990
แล้วแต่เจ๊เหอะ
อ๋อมันเป็นปรับใกล้กับไกลเหรอ โอเค
เออขี้เกียจดิขี้เกียจอธิบายว่ะเออเอาเลยเจ๊ สบาย
Marked a location.
ก็นั่นแหละผมถึงถามพี่ไงซ้ายหรือขวา
ก็
Marked a location.
ก็พอมีสิทธิ์อยู่นะ แต่ถ้าเล่นกันจริงๆแล้วก็เข้าใต้เนินนี้ได้อยู่
Marked a location. Marked an airdrop.
300 เมตร ใครตั้งชื่อว่าองคชาตไว้เหี้ย องคชาตฆ่าได้แล้ว เขาไม่ได้ฆ่าธรรมดาเขาฆ่าของ แม่งตกข้างกันหันลมเลยสัตว์ ใครแม่งจะไปเก็บวะนะ
Marked an airdrop.
อย่างโล่งเลยเวน อืมอย่างเด่นน่ะ ใครไปเก็บก็เตรียมกระบาลบินได้เลยอะ ใครเปิดเพลงมองโกวะ
พี่ตั้ม ปิดไมค์ก่อน
น่าจะพอถูรูได้ไถได้อยู่นะโอเคไม่ได้แล้วอะพี่ วงเปลี่ยน วงเปลี่ยนได้น่าเฮี้ยมากเลยอะ ไปคันนี้ก็ได้วะ พี่ระวังนะก่อนพี่จะขึ้นมาผมเห็นรถคันหนึ่งขี่วนเล่นอยู่ฝั่งขวานี่ โอเค ไม่มีใครใช้ระเบิดวะ กูชอบการความสามัคคีตอนเก็บกล่องมากเลย ตอนยิงคนไม่เห็นสามัคคีกันอย่างนี้บ้างวะ ผมพร้อมตกรถแล้วพี่ สักพักรถค้างอยู่ตรงไหนสักตรงหนึ่งหาอยู่นั่นนะ ผมว่าเราต้องไปอยู่ใต้เนินบ้านวะ เหี้ยจะไปจะเลยเรา แล้วเจ๊ไปยิงเปิดจุดทำไม ตั้งนานไม่ยิงมายิงตอนที่ไม่ควรยิงเนี่ยเจ๊เนี่ย ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
ตาฝาด
พี่ยอด พี่จอดผิดทาง เกือบตาย
ตาฝาดเห็นคนยืนอยู่ตรงรถ
แม่งได้เหลี่ยมแม่งเลยนะไอ้เฮียนั่นน่ะ โอเคไอ้เฮียชัดไอ้สัตว์ ชัดเลย
ตรงไหนวะ
หลังคา
Marked a location.
หลังคายอดปราสาทเลยอะ มันอยู่ในหน้าต่างไอ้ปล่องเนี่ย
Marked a location. Marked a location.
โอ้โหแล้วมาอยู่ตำแหน่งกูด้วย ได้ยิงกูได้กำไรแล้วเงียบเลยนะ
ดูอยู่เนี่ย
มี
หลังมา
โอเคเราอยู่ใน เสือกเห็นอีก ทั้งหน้าทั้งหลังแล้ว จุลชาติมาแล้ว
รถมา เอ้ยอะไรวะเนี่ย หืมอุตส่าห์
โห
อีกตัวเนี่ย หืมสามตัว แต่ยิงตายตัวมั้ง
UMP M4 หลัก